สวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยไอ้ซื้อหยังครับ
ชื่อป๋องครับผม
ไอ้ป๋องครับอยู่บ้านยังไง
บ้านยางสินชัยครับผม
ยางสินชัยนะตำบลยังไง
ครับ ตำบลเล่าครับผม
ตำบลเรา
อำเภอโกสุมพิสัยครับ
จังหวัดสารคามเนาะ
ครับ
มื่อนี้นี่ขายหัวจักตัวไอ้
สี่ตัวครับผม
สี่ตัวนะครับเนาะเอาโอเคมื้อนี้ออกกล้องแล้วคุมแล้วไอ้มื้อนี้นะครับเอาซี่นะครับมื้อนี้นะพอดีอ่าเพิ่นมีงัวอยากจะขายครับเห็นหมูหันนะเบิ้งไห้ว่า
โอ้แดดนะครับ
มันนะครับถือว่าตัวนี้นะเป็นลูกเจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดไอเนาะ
ครับผม
TK ศูนย์ศูนย์เจ็ดครับของโชคนิมิตฟาร์ม จักปีอะไรตัวนี้จักเดือนแล้ว
แปดเดือน
แปดเดือนนะครับเนาะยังกินนมแม่นะครับไอ้มันบ่ครับตัวนี้
โอ้ กินครับผม
กินนมแม่พี่น้องครับนี่ตัวนี้คือกินนมแม่กินได้หยาได้เนาะ
ครับ
ให้กินหยาอย่างเดียวอย่างเดียวอายุนี่บ่ครับ
เนี่ยครับ
ตัวนี้นะครับก็คือพลังนมแม่มันดีครับเพราะว่าแม่มันอาจจะไม่ใช่ปานใดถ่ายสูงประมาณร้อยห้าสิบนะครับเนาะตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นงัวที่เป็นงัวไทยใหญ่เฮาเนี่ยครับแล้วก็ลูกมันนี่เป็นลูก อ่าเจมส์บอนด์ศูนย์เจ็ดครับแต่ว่านี่จุดเด่นคือว่าแม่มันบ่หนังหนาปานใดครับแต่ว่าแข้งขาก็สมส่วนดี แต่ว่าลูกครับเนื้อหนังเนื้อหนังดีพี่น้องครับเห็นบ่นะครับ อ่าหนังหนาสายใหญ่ครับแล้วก็นี่ครับหนังหนาดีเม็ดสีก็ดีพี่น้องครับ ถือว่าเนื้อหนังเต็มที่ครับ
งานใส่กล่อง
สีแดงจะแสบตาครับพี่น้องนะครับ ที่นี่นะครับเหลืออีกอย่างหนึ่งคือเห็ดเขาได้เด้อนะสิได้ราคาดีขึ้นอีกหน่อยนึงครับตัวนี้นะครับก็คือ ท่านเห็ดเขาครับมีแต่ได้ธรรมชาติทุกอย่างอยู่นี่นะครับแต่ว่ากระโหลกหนาใหญ่มันเป็นตัวผู้ครับตัวนี้นะครับแล้วก็เนื้อหนังสีดีครับ ลำตัวก็ดีครับตัวนี้นะครับนะครับเห็นบ่เนื้อหนังดีนะครับ แม่ไม่ได้รู้ตัวไอ้แม่มันนี่ครับ
ลูกแรกครับผม
แม่ลูกแรกหน่อยเนาะนะครับให้เบิ้งแม่ลูกแรกครับ ท้องว่างไอ้มั้ครับตัวนี้คือผสมไป
ครับท้องว่างครับผม
ท้องว่างครับตัวนี้เพิ่นบอกว่าท้องว่างครับแม่ลูกแรกท้องว่างครับแม่กับเครื่องโบดนะครับคลิปหัวดำออกโบดครับแข้งขาดีครับแล้วก็การส่งลูกบ่ทำบ่มีธรรมดาครับก็คือลูกกับเก่งครับคือแม่เป็นแม่น้อยๆนึงแต่ว่าลูกของใหญ่ นะครับแสดงว่าเขาลงนมน้ำนมมันเก่งพอสมควรทั้งว่าตัวนี้นะครับเบิ่งแล้วนะครับก็ถือว่าส่งลูกดีอยู่นะครับ ที่นี่นะครับกับ ไอ้ได้ไหมครับแม่ลูกคู่นี้ เอา
ไหนแล้วหน่อยเฮา
เอาหนึ่งแสนสามหมื่นบาทคนห้องไว้นะครับ อันนี้คือราคาห้องไว้หนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับพี่น้อง เพราะว่าอันนี้คือราคาห้องนะบางทีเอามาต่อกันเอานะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นไทบ้านธรรมดาหน่อยเนาะบ่เคยขายงวกเทียมเรามีแต่ขายไว้ได้มีแต่ขาดทุนนะครับ
ผมมีงานประจำเฮ็ดเป็นเฮ็ดคือกันแล่น
เฮ็ดหยังไงประจำตัวนี้เฮ็ดงานหยังครับ
แล่นแปดครับผม
อ๋อแฟตไอแลนแฟตอันที่ว่าผมมัน ของเคอรี่นี่ว่ามันบ่คล้ายๆเคอรี่บ่
แม่นครับสีเหลืองๆครับผม
อ๋อครับนะครับเพิ่นแลนแฟตนะครับเมื่อนี้เพิ่นลางานมาเพื่อถ่าหมูหันครับอ่าฮะทีนี้นะครับหนึ่งแสนสามหมื่นบาทเอาตัวต่อไปไอ้นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งครับแต่ว่าตัวนี้งานไม่รีลูกมันก็เก่งครับ แต่ว่าบ่แยกนะไอ้เนาะ บ่แยกนะบ่แยกหนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับลูกมันเก่งคักนะครับ เอาตัวนี้นะครับเป็นงัว ได้รู้ตัวพ่อไอ้ตัวนี้
เพิ่นก็ว่าสองนะครับผม ก็บ่รู้กัน
อ่ะคนว่าสองตัวเขาก็ซื้อตัวมาให้กันเนาะแต่ว่าเป็นงัวโบดครับตัวนี้ถ่ายสูงประมาณร้อยห้าสิบกว่าครับตัวนี้ที่ง่ายกว่าตัวนั้นนะครับแต่ว่ามันถังท่านในอ้วนมาได้นะครับเพราะว่าลูกมันดูดนมอยู่นะครับเดี๋ยวผมให้เบิ้งลูกมันก่อนนะครับตัวนี้ลูกที่สองนะครับ อันนี้ลูกมันมันไหว
แม่นครับผม
อันนี้ลูกมันนะครับก็ถือว่าเป็นงัว อ่าแดงนะครับแต่ว่ามันท่านในอ้วนนะครับมันคล้ายๆว่าเป็นงัวโบดอยู่นะครับท่านในมีเนื้อหนังมาตัวนี้ครับ แต่คนละเรื่องกับตัวนี้นะไอ้เนาะตัวนี้จะอ้วนก็เนื้อหนังตุยนุ่ยนี่ก็ครับแต่ตัวนี้มันจะเป็นบางๆจังหน่อยหนึ่งครับพี่น้องครับแต่ว่าก็เป็นงัวตัวแม่ เป็นงัวโบดครับแม่มันก็บ่อ้วนมาได้ ที่นี่หลักการพี่น้องถ้าเขาเลี้ยงงัวจังซี่ครับต้องเอาพอบามันที่มันเหนื่อยหลายมาใส่ครับพวก เค เอฟ สามหนึ่ง เค เอฟ หกแปดนะครับ Super X นี่ครับมาแก่เนื้อมันจังซี่นะครับแต่ว่าตัวนี้มันได้เรื่องเนื้อหนังแล้วที่นะครับ จะบายคมนี่
จะเก้าสิบได้เป็นหยังนะครับแต่
เอาจะได้เก้าสิบเนาะเอาบ่ต้องถามผมว่าจะเป็นหยังนะเพราะว่าคือว่าไงว่าเพิ่นเนี่ยบ่มั่นใจในตัวเองนะครับแล้วก็ให้หมูหันตั้งราคาให้ผมเลยว่าง้อยหนีมันง้อผมเนาะให้มันตั้งราคาเองนะครับเพิ่นก็ว่าเอาผมมีหน้าที่มาซอย ให้เพิ่นได้ขายของสิครับว่ามันว่าสิมากดราคานะครับตัวนี้ว่าเพิ่นห้องไว้เก้าหมื่นบาทเนาะไอ้เนาะ เอาตัวนี้ก็มื้อหนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับ ที่นี่นะครับไอ้ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้งัว สองโคมนี่ สามารถต่อรองราคาได้ไว้
ต่อได้ครับผม
ต่อได้นะครับเนาะเอาผู้ใดสนใจมีเบอร์ติดต่อไว้
เบอร์หยังล่ะครับหน่อย
ศูนย์หกหนึ่ง
เอาศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งห้าสี่สี่
หนึ่งห้าสี่สี่
สามแปดแปด
สามแปดแปดพี่ยังครับ พี่ป๋องนะครับเนาะเอาพี่น้องผมบอกให้พี่น้องเบิ้งกันเบื้องหลังครับคือบางเทือนะครับอันนี้เพิ่นเป็นเกษตรกรแท้ๆว่ามันได้ห้อยครับซื้อเพิ่นก็จะต่อหลายแล้วพี่น้องนะครับเพราะได้กินได้ใส่น้อยเนาะแม่นบ่เฮ็ดได้ขีดสุจริตเขาแม่นบ่ครับไอ้ก็เฮ็ดเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปจังซี่นะพี่น้อง เอาสำหรับวันนี้ผมไปพี่น้องแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ